ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ถือเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้แบบครบวงจร ด้านระบบนิเวศป่าไม้ การปลูกป่า และการจัดการป่าไม้ ประกอบด้วยอาคารบ้านต้นไม้ที่ตั้งของนิทรรศการการปลูกป่า ซึ่งรวบรวมองค์ความรู้จากประสบการณ์การดำเนินโครงการปลูกป่า 1 ล้านไร่ ทั่วประเทศของปตท.ซึ่งป่าวังจันทร์ถูกจัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศแห่งใหม่ที่สำคัญของภาคตะวันออกค่ะ สวัสดีค่ะหนิงปัทมาค่ะ สวยไปไหนวันนี้เรามากันที่จังหวัดระยอง ถ้ามาถึงระยองเนี่ยทุกท่านนึกถึงอะไรบ้างคะไหนทีมงานช่วยตอบซิ ทะเลก็ใช่
ทุเรียน
ทุเรียนก็ใช่
สาว
สาวก็สวย
อุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมก็ใช่ แต่เรามีอีกหนึ่งที่นะคะ เป็นแหล่งธรรมชาติที่น่าสนใจแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะนั่นก็คือศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นั่นเองนะคะ จะเป็นอย่างไรตามน้องหนิงมาเลยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่พี่พาร์ทไหมคะโอเค
ใช่ครับ
เพราะว่าเราหล่อแบบนี้มีท่านเดียว พี่พาร์ทเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่นำชมของเราในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอถามหน่อยว่าตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี่ยเรียกว่าอะไรคะ
เป็นโซนของอาคารนิทรรศการของศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์
ค่ะ
ครับผมซึ่งศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์เนี่ยเป็นหนึ่งในโซนการเรียนรู้ของวังจันทร์วัลเล่ครับวังจันทร์วัลเล่เนี่ยจะมีประมาณ
ค่ะ
3,000 กว่าไร่ครับผมแต่ในโซนของ
นู้ 3,000 กว่าไร่
ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์เนี่ยจะมี
อืม
351.35 ไร่ซึ่งทางปตทเนี่ยได้เข้ามาฟื้นฟูตรงนี้นะครับผมทำศูนย์เรียนรู้แล้วก็เอาองค์ความรู้จากการปลูกป่าทั้งหมด 20 ปีนะมาเผยแพร่ให้คนทั่วไปได้รับชมในรูปแบบของนิทรรศการ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าได้มองไปด้านหลังเนี่ยครับผมเสาเนี่ยจะเอนเอียงนะครับผม
ใช่เห็นเหมือนเอียงไม่ตรงใช
ใช่จะไม่ตรงใช่ครั่บอันนี้จะเลียนแบบต้นไม้นะครับผมเขาจะเอนเอียงเข้าหาแสงเพื่อการเจริญเติบโตอันนี้ก็เป็น inspire จากการสร้างอาคารนิทรรศการ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม แต่เดิมพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรมาก่อน
จริงๆตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรกรรมเชิงเดี่ยวครับเมื่อก่อนชาวบ้านเขาทำเกษตรกรรมเช่นมันสำปะหลังไร่สับปะรดอย่างเงี้ยครับสวนยางพาราก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้น่ะดินเสื่อมโทรมดินเขาจะเป็นทรายจัดครับผมทางปตทก็เลยเข้ามาฟื้นฟูตรงนี้นะครับแล้วก็ในศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ของเราจะแบ่งระบบการจัดการออกเป็น3ระบบนะครับผมหลักๆก็คืออันแรกเลยน้ำขาดไม่ได้นะครับผมเป็นพื้นที่การเรียนรู้แล้วก็เป็นพื้นที่ฟื้นฟูป่าเราจะมีน้ำเป็นบ่อขุดเนี่ยทั้งหมด8บ่อตามหลักชลศาสตร์ครับจากที่สูงลงที่ต่ำระบบที่2นะครับผมจะเป็นระบบพื้นที่สีเขียวหรือว่าโซนการปลูกป่านั่นเองนะครับผมเราก็เอานำน้ำตรงนี้แหละครับที่เราขุดไว้เนี่ย
อืมค่ะ อืม อืม ค่ะ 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 อืม
แล้วก็เอามาใช้ใน
ใช้
บริหารจัดการในพื้นที่สีเขียวครับผมแล้วก็โซนสุดท้ายก็จะเป็นอาคารนิทรรศการนะครับผมโรงปุ๋ยลานจอดรถแล้วก็โรงเพาะชำ
ในการ ค่ะ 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 ค่ะ
นั่นเองครับผม
ตอนนี้สการก็คืออยู่ทางด้านบนพาขึ้นไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผมเดี๋ยวเชิญด้านนี้แรกเลยนะครับ
โอเคค่ะได้เลยค่ะ
โอเคครับผมเราก็จะเจอห้องแรกนะครับขึ้นมาอาคารนิทรรศการแล้วก็จะเป็นห้องจันฉาย
ห้องจันฉายห้องจันฉายนี่ไว้ทำอะไรอะคะ
นะครับผมใช่ห้อง ครับจริงๆห้องจันฉายเนี่ยตามชื่อเลยครับผมเป็นการฉายวิดีทัศน์เกี่ยวกับภาพรวมของศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ประวัติความเป็นมา
ค่ะ
คร่าวๆนะครับผม
นับตั้งแต่ปี 2537 ปตท.ได้อาสาปลูกป่าจำนวน 1 ล้านไร่ ในโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ เพื่อพลิกฟื้นคืนผืนป่าเสื่อมโทรม ควบคู่กับการน้อมนำแนวคิด ปลูกป่าในใจคน เพื่อช่วยกันดูแลอนุรักษ์ผืนป่า ให้คงความอุดมสมบูรณ์ตลอดไป
แล้วก็ห้องถัดไปเนี่ยจะเป็นห้องจันพนานะครับผม
ค่ะ
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องจันพนานะครับผมพนาเนี่ยแปลว่าป่านะครับผมเราก็จะเป็นรวบรวม
ค่ะ
องค์ความรู้เกี่ยวกับป่าไม้ทั้งป่าไม้โลกป่าไม้ในประเทศไทยนะครับผม
ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่าเหมือนเราเดิน
อยู่ในโพรงเปล่าเอออา
อยู่ในโพรงหรือว่าอยู่ในต้นไม้นะครับผมเพราะว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นจำลองเหมือนแบบวงปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมบอร์ดนี้นะครับป่าไม้โลกนั่นเองนะครับผมเราก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับป่าไม้โลกเนี่ยมีกี่ประเภทโซนสีเขียวอ่อนก็จะเป็นป่าเขตหนาวลักษณะทางกายภาพเลยครับผมก็จะมีทั้งหิมะทั้งน้ำแข็ง
อื
สิ่งมีชีวิตก็เลยมีความหลากหลายน้อยพืชที่อยู่ได้เนี่ยก็จะเป็นพวกสนพวกเฟิร์นสีเขียวเข้มขึ้นมาจะเป็นป่าเขตอบอุ่นแต่ว่าหิมะตกนะครับพืชพันธุ์เนี่ยจะเป็น
อๆๆๆ อา
โซนที่เป็นใบไม้เป็นสีช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
ทั้งแดงทั้งน้ำตาลทั้งส้มไป
ค่ะค่ะ
เต็มเมืองเลยนะครับผม
อืมค่ะ
แล้วก็โซนสุดท้ายนะครับผมโซนที่มีความหลากหลายมากที่สุดในโลกเขาได้รับฉายาว่า Green Belt หรือเข็มขัดสีเขียวก็คือป่าเขตร้อนซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในป่าเขตร้อนด้วยนะครับผม
ค่ะ
จะสัมผัสกับแสงอาทิตย์มากที่สุดสิ่งมีชีวิตเขาก็เลยปรับตัวในการเอาแสงตรงนี้หรือว่าความยาวคลื่นตรงนี้ไปใช้ประโยชน์พอพืชหลากหลายปุ๊บสัตว์ก็หลากหลายตามไปด้วยป่าไม้ในประเทศไทยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆป่าผลัดใบเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทย่อยทั้งป่าเต็งรังแล้วก็ป่าเบญจพรรณสภาพป่าก็จะค่อนข้างเป็นป่าโปร่งนะครับผมเรือนยอดตรงกลางเนี่ยจะไม่ค่อยมีจะแตกต่างกับป่าเบญจพรรณนะครับผมเบญจะเนี่ยแปลว่า5ก็จะมีพันไม้ที่เด่นๆเนี่ยมีประดู่ป่ามะค่าโมงแดงชินชันและก็สักตรงนี้จะมีสังคมพืชหรือว่าเรือนยอดที่หนาแน่นกว่าพูดง่ายๆเหมือนรกกว่าป่าเต็งรังนั่นเองอีกโซนหนึ่งนะครับผมโซนที่เป็นป่าไม่ผลัดใบจริงๆเขาผลัดใบครับแต่ว่า
อืม อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
นิดๆหน่อยๆอันนี้ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเขียวชอุ่มตลอดทั้งปีนะครับผมซึ่งป่าไม้ผลัดใบก็จะแบ่งออกเป็น
อืม ค่ะ
7 ประเภทย่อยๆตามความสูงจากระดับน้ำทะเล
ค่ะ ค่ะ
ป่าแรกเลยนะครับป่าชายเลนหรือป่าโกงกางก็จะมีต้นโกงกางใบเล็กโกงกางใบใหญ่นะครับผมแสมลำพูนั่นเองสูงขึ้นมานะครับป่าชายหาดผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยไปอยู่แล้วทะเลนั่นเอง
ค่ะ อาค่ะค่ะ
ก็จะเห็นพวกต้นสนทะเลนะครับผมโพทะเลหรือว่าผัก่บุ้งทะเลแล้วก็พืชอีกอย่างหนึ่งที่เด่นๆก็คือต้นสารพีทะเลหรือว่าต้นกระทิงนั่นเองอันนี้เป็น
ค่ะใช่ ค่ะใช อืม
ไม้ประจำจังหวัดระยองสูงขึ้นมานะครับผมจะเป็นป่าพรุพื้นที่ของเขาเนี่ยจะเป็นแอ่ง และน้ำเนี่ยไม่โฟลว์เวลามีใบไม้มีกิ่งไม้อะไรลงไปทับถมเนี่ยเขาก็จะก่อตัวเป็นวัตถุอินทรีย์ถ้าในฤดูแห้งแล้งเนี่ย
ค่ะ
สารอินทรีย์ตัวนี้จะหนามากนะครับผมแล้วมันจะติดไฟง่ายไฟใต้ดินเนี่ยจริงๆมันจะเกิดขึ้นกับป่าเนี่ยซะส่วนมากเป็นไฟที่ดับยากที่สุดถ้าสูญเสียไปแล้วเนี่ยจะฟื้นฟูได้ยากมากเพราะว่าเขามีปัจจัยจำเพาะหลากหลายมากครับสูงขึ้นมาอีกจะเป็นพวกป่าดงดิบหรือว่าป่าดิบนั่นเองนะครับผมซึ่งป่าดิบก็จะแบ่งออกเป็นทั้งป่าดิบแล้งป่าดิบชื้น
อาค่ะ ใต้ดินยังไม่เคยได้ยินเลยค่ะ อืมค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ป่าดิบแล้งเนี่ยตามชื่อเลยแหล่งน้ำในป่าเนี่ยอาจจะไม่มากสักเท่าไหร่หรือว่าไม่เพียงพอนั่นเองนะครับผมตระกูลของพืชที่เป็นไม้เด่นเนี่ยก็คือจะเป็นพวกพืชตระกูลยางลักษณะเด่นของพวกพืชตระกูลยางก็คือจะมีปีกจะมีหลากหลายรูปแบบมากนะครับผมซึ่งสังคมป่าดิบชื้นเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับผมแต่ว่า
ไม่เพียงพออา อา อา ค่ะอื ม แตกต่างกันที่ตรงไหนอะคะ
ปริมาณน้ำฝนใช่ครับเขาจะได้รับปริมาณน้ำฝนที่มากกว่าความชื้นก็เลยืมากกว่าแล้วก็2ป่าสุดท้ายนี้จะเจอทางเหนืออย่างป่าสนเขาเนี่ยภูสอยดาวเลยนะครับผมที่ลานสน
อืม อ ม อืมค่ะ
นะครับผมก็จะมีพวกต้นสน2ใบสน3ใบ
ที่สูงๆมาก
ใช่สูงๆเลยแล้วก็ป่าดิบเขาเนี่ยก็จะมีพวกกุหลาบพันปีพวกก่อพวกเดือยอันนี้จะเป็นไม้ประจำป่าดิบเขาเลยครับผมถ้าสมมุติเราเห็นพันไม้พวกนี้เนี่ยเราสันนิษฐานได้เลยว่าเราเนี่ยอยู่บนความสูงที่ระดับเป็นพันเมตรขึ้นไป
ๆค่ะค่ะ อ
จากระดับน้ำทะเล
ืม
ในโซนถัดไปเนี่ยเราก็จะไปทางด้านนู้นนะครับผม
ได้ค่ะ
ตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงขอบเขตของผืนป่าตะวันออกนะครับผมเห็นสีเขียวๆนี่ไหมครับเป็นโซนที่เป็นป่าที่เป็นป่าแบบ primary หรือว่าป่าดั้งเดิมจริงๆนะครับผมซึ่งก็จะครอบคลุมทั้งหมด5จังหวัดนะครับผืนป่าตะวันออกเนี่ยจะมีความยูนิคมากๆเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพนะครับผมจะมีทั้งพืชและสัตว์อย่างพืชเนี่ยยกตัวอย่างก็คือเป็นกล้วยไม้เหลืองจันทบูรณ์ชื่อเขาที่ต่อท้ายด้วยจันทบูรณ์เนี่ยเพราะว่าเขาค้นพบแค่ที่จังหวัดจันทบุรีเท่านั้น
อืม ค่ะ จันทบุรีเนาะอ๋อแล้วจำพวกสัตว์ล่ะคะ
ครับก็จะมีทั้งช้างป่ากระทิงเลียงผานั่นเอง
อืม
ซึ่งในพื้นที่ของเราเนี่ยก็จะมีช้างป่าเข้ามาด้วยนะเมื่อต้นปีครับเข้าบ่อยมาก
อืมจริงเปล่า
เข้าทุกวันเลยจังหวัดระยองเนี่ยจะมีความหลากหลายทางภูมิประเทศค่อนข้างเยอะมากนะครับมีทั้งทะเลภูเขาป่าพื้นที่ชุ่มน้ำมีหมดเลยก็เลยทำให้มีความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยมากตามไปด้วยเมื่อก่อนนะครับผมเดี๋ยวด้านหลังนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมีพยูน
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
หรือว่ามีเต่าพวกเต่ากะเต่าทะเลครับเต่ากะเต่าตะหนุแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีรายงานทางพวกสัตว์ใกล้สูญพันธุ์พวกนี้แล้วผมเดี๋ยว
จริงเปล่า ว่าเจอแบบนี้อ๋อ
ด้านนี้นะครับผมเป็นภาพ before after ของศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ตั้งแต่ ก่อตั้งศูนย์เลย อันนี้เปรียบเทียบ
อืม
3 ปีนะครับผมจริงๆ
ค่ะ
ตรงนี้ไม่มีแหล่งน้ำเลยเราขุดบ่อขึ้นมาทั้งหมด 8บ่อ
อืมอื ม
ดินเอาไปทำอะไรต่อ
ค่ะ
ดินนะครับเอาไปทำเนินตรงนี้
อ๋อ
อันนี้เป็นหนึ่งในรูปแบบการปลูกป่าของเรา เนินดินตรงนี้จะเรียกว่าเนินมิยาวากิ ให้ทายว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมจริงๆเป็น แนวคิดของศาสตราจารย์ท่านหนึ่งนะครับผมที่เขาอยากจะฟื้นฟู พื้นที่ในเมืองญี่ปุ่นเนี่ย เพิ่มพื้นที่สีเขียวเขาก็เลยปั้นเนินดินขึ้นมา
อืม
ความสูงประมาณ 2-5 เมตร เพื่อเพิ่ม surface area หรือว่าเพิ่มพื้นที่ผิวในการปลูก เราปลูกได้หนาแน่นปุ๊บต้นไม้เขาก็จะแย่งแสงกันโต ก็เลยทำให้โตไวอีกอย่างหนึ่งคือน้ำไม่ขังด้วย
อืม อื ม อื
นะครับซึ่งศาสตราจารย์ท่านนั้นก็ชื่อว่า
มค่ะ
ดร.อากิระมิยาวากินั่นเอง ในโซนถัดไปก็จะเป็นไทม์ไลน์การทำงานของปตท.คร่าวๆเกี่ยวกับการปลูกป่าภายในปี
ค่ะ
2535 เนี่ยครับผมก็สถานการณ์ป่าไม้ในประเทศไทยก็ค่อนข้างย่ำแย่
ค่ะ
ปี 2537 เนี่ยก็เลยก่อตั้งโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ 5 ล้านไร่ขึ้นมา ทางปตท.ก็อาสามาปลูก
อืม
1 ล้านไร่ ก็เกิดเป็นโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ 1 ล้านไร่
ค่ะ
ปลูกมาเรื่อยๆเลยครับจนครบ
ค่ะ
1 ล้านไร่ในปี
เยอะนะ 1 ล้านไร่อะเยอะมากอืม
2545 ใช่ทั่วประเทศเลย จนในปี 2556 เนี่ย
ค่ะ
เราปลูกป่ามากว่า 20 ปีแล้ว ทางปตท.ก็เลยก่อตั้งสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท.ขึ้นมา หลังจากนั้น 2 ปีก็จะเกิดเป็นอีก 2 ศูนย์เรียนรู้ขึ้นมานะครับผมก็คือศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุง
ค่ะ
หรือว่า
และศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์
ศูนย์รู้ป่าวังจันทร์ที่เรายืนอยู่นี่เอง
ค่ะ อ
ตรงนี้จะเป็นแผนืที่นะครับผมหมุดสี่เหลี่ยมนะครับผมจะเป็นจำนวน
ม
1 ล้านไร่ทั่วประเทศเลย ถ้าเป็นตัว mark สีแดงเนี่ยจะเป็นตัวอย่างแปลงใหญ่ๆ
อ๋อ
นะครับผมถ้าสมมติเราลองลาก นะครับผมไปที่ภาคอีสานตรงนี้ก็ได้ครับ ก็จะมีข้อมูลบอกว่าปลูกที่ไหนนะครับตำบลคอแลนนะครับผมก็จะมีทั้งแนวคิดทั้งจำนวนไร่ที่ไปฟื้นฟู
อ๋อ
ถัดไปนะครับผมอันนี้จะเป็นโซนที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วนะครับผมจะเป็นโซนที่ถ่ายรูป3มิติ
ค่ะ อืม
นะครับผม พื้นที่ของเราเนี่ยไม่ได้ปลูกป่าอย่างเดียวนะครับผมมีปลูกผักด้วยนะครับ
ค่ะ
ต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักจากกรมปศุสัตว์ประเทศพอชาวบ้านเอาไปปลูกแล้วเนี่ยพอได้ผลผลิตก็จะเอาไปขายที่ร้านผักวังจันทร์
อืม อืม อื
นะครับผมที่อยู่ตรงปั๊มปตท.ข้างหน้านี้เองในส่วนของห้องสุดท้ายนะครับผมห้องวังจันทร์
ม ค่ะ
นะครับผมห้องนี้นะครับเราก็จะเอาพื้นฐานตรงนี้มาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการฟื้นฟูพื้นที่ในพื้นที่ของเราเนี่ยจะมีรูปแบบทั้งหมด3รูปแบบในการฟื้นฟูป่านะครับผมเริ่มจากรูปแบบแรกเลยด้านนี้นะครับชื่อว่าวิจัยรูปแบบการปลูกป่าคนปลูกเนี่ยก็จะปลูกตามจุดประสงค์ของคนปลูกเลยนะครับผมถ้าสมมุติเรามีวัตถุประสงค์อยาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะฟื้นฟูระบบนิเวศให้สัตว์กลับมานะครับผมแล้วก็ปลูกป่าแบบธรรมชาติ เน้นความหลากหลายทางชีวภาพ สมมติยางนาก็ยางนาทั้งผืนเลยนะครับผมก็จะมียางนา
อืม
มีตะเคียนทอง มีพืชวงยางต่างๆ
อืม
เป็น10 เป็นร้อยชนิดเลย
อืม ค่ะค่ะ
ซึ่งจะแตกต่างจากรูปแบบที่ 2 ก็คือป่าไม้โตเร็วนั่นเองอันนี้จะเน้นใช้ประโยชน์จากเนื้อไม้เป็นหลักเลย
ค่ะ อื
เช่นต้นยูคาลิปตัสนะครับผมเอาไปทำกระดาษ
ม อืมค่ะ
ต้นกระถินเทพา ต้นมะฮอกกานีพวกนี้ก็เอาไปทำพวกเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม อันนี้ก็จะปลูกเป็นแถวเป็นแนว รอบตัดฟันก็จะอยู่ที่ 5-10 ปี รูปแบบที่ 3 วนเกษตรนะครับผม วนเนี่ยแปลว่าป่า ก็จะปลูกพืชผลทางการเกษตรเนี่ยผสมผสานกับพืชเศรษฐกิจที่เป็นไม้ป่า รูปแบบสุดท้ายนะครับผมชื่อว่าป่าไม้ผลกินได้ เราจะปลูกในรูปแบบสวนป่า
ค่ะ
ปลูกสลับกันนะครับผมทั้งทุเรียนเงาะมังคุด ข้อดีก็คือเราจะมีผลไม้กินตลอดทั้งปีเลย
เยอะอาอา
เหลือขายด้วยนั่นเองนะรูปแบบที่2นะครับผมฟื้นฟูป่าธรรมชาติและมหัศจรรย์พันไม้
อา
ขั้นตอนการทำป่าในรูปแบบของเนินมิยาวากิเนี่ยอย่างแรกเลยเราจะฟื้นฟูอะไรเราต้องเข้าใจบริบทพื้นที่ก่อน
ค่ะอืม
เราก็สำรวจก่อน นะครับผมพอสำรวจปุ๊บเราก็รวบรวมเมล็ดพันธุ์จากต้นพวกนี้แหละครับผมเราจะใช้กล้าไม้เนี่ยที่เพาะจากเมล็ดเท่านั้น เขาจะมีรากแก้วแทงออกมา เขาจะทำให้ทั้งแข็งแรงแล้วก็ทนต่อแมลง จากนั้นเราก็สร้างเนินดินเนี่ยแล้วก็เราจะปลูกตามหลักวิชาการอย่างที่บอกไปว่าพอทำเนินแล้วเนี่ยปลูกได้หนาแน่นขึ้น ก็เลยทำให้เนินหนึ่งมีค่าเฉลี่ยประมาณ 6,400 ต้น เราก็ดูแล 1-3 ปีแรกเท่านั้น
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยปล่อยให้เขาโตเองตามธรรมชาติ
อืม
แล้วก็ตัวอย่างเนินเนี่ยก็จะกรุ๊ปเป็น ไม้เกียรติประวัติ ไม้พุทธประวัติ ไม้วรรณคดีนะครับผม ในส่วนของรูปแบบสุดท้ายนะครับผม
ค่ะ
ป่าคาร์บอนต้นแบบ
ค่ะ
คาร์บอนต้นแบบก็คือเราจะปลูกเพื่อให้เป็นพื้นที่ต้นแบบของการปลูกเพื่อกักเก็บคาร์บอน ที่เนี่ยเป็นองค์กรเอกชนรายแรกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนของ T-World หรือว่าองค์การบริหารจัดการการเรือนกระจก ซึ่งรูปแบบของป่าคาร์บอนเนี่ย เราจะปลูกเลียนแบบสังคมพืชตามธรรมชาติเลย 4 ชั้นเรือนยอดนะครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าดูด้าน top view เนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้นะครับเป็นแผนภาพที่เขาจะกระจายกันอย่างสม่ำเสมอ ถ้าดูด้าน side view นะครับผมการปลูกแบบนี้เนี่ยเขาจะเกื้อกูลกันในธรรมชาติ อย่างต้นไม้ใหญ่นะครับผมที่ต้องการอุณหภูมิหน้าดินที่ค่อนข้างเหมาะสม ต้องการความชื้นนะครับผมไม้พุ่มหรือว่าไม้ต้นเตี้ยๆอย่างเงี้ยก็จะทำหน้าที่
อื
รักษาอุณหภูมิให้ ในขณะที่ไม้พุ่มเนี่ยไม่ต้องการแสงมากต้องการแสงรำไรเรือนยอดตัวนี้
มค่ะ ก็ข้างบนก็บังให้อา
ก็บังให้เขาจะเกื้อกูลกันในธรรมชาติพอพืชพื้นที่โอเค
ค่ะ
สัตว์ป่าก็จะเข้ามา
อืม
เป็นทั้งบ้านเขา
ค่ะ
เป็นทั้งพื้นที่หากินของเขานะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนสุดท้ายของห้องนี้นะครับผมจะเป็นโมเดล3มิติแสดงขอบเขตของพื้นที่ป่าวังจันทร์นะครับผมเส้นสีขาวเนี่ยจะเป็นขอบเขตของป่าวังจันทร์เลย
ค่ะ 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 อา
351.35 ไร่
ค่ะ
แต่ละตำแหน่งเนี่ยก็จะมีพุ่มไม้ที่แตกต่างกันออกไป สีเขียวอ่อนเนี่ยก็จะเป็นเนินมิยาวากิ สีเขียวเขียวหัวเป็ดนะครับจะเป็นโมเดลป่าสี่รูปแบบ แล้วก็พื้นที่ที่เป็นเขียวขี้ม้าก็จะติดกับเขาเนี่ยตรงนี้จะเป็นป่าคาร์บอนต้นแบบ
ค่ะ อา
ใช่ครับแล้วก็จะแสดงเรื่องของ ระดับของบ่อกักเก็บน้ำแต่ละบ่อไว้
อื
อันนี้ พวกเราถ่ายกันเองหมดเลยยกเว้น2รูปนี้เพราะว่าจริงๆเจอยากครับในธรรมชาติ อีกอย่างหนึ่งที่เด่นก็คือเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะชอบจับงูกัน
อื
<laughs> นะครับผมชอบงูชอบสำรวจงูแล้วก็เอามาถ่ายรูปเป็น database เงี้ยครับแล้วก็ปล่อยเขา
ม อืม อืม
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนของ
ของ
สีมัดย้อมธรรมชาติ
ค่ะค่ะ
ที่ใช้วัตถุดิบหรือว่าพวกพืชที่ให้สีต่างๆเนี่ยในพื้นที่ของเรา
อืม
เช่นมะเกลือนะครับผมมะเกลือเนี่ยจะให้สีดำคำแสดเนี่ยจะให้สีเป็นส้มแบบ
ค่ะ
ส้มแดงแบบสีสวยๆเลยครับขมิ้นหรือว่าแก่นฝางพวกนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นผ้าที่ได้รับสีมัดย้อมจากธรรมชาติเนี่ยจากวัตถุดิบพวกนี้แหละครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามา ใช้ตัวกระตุ้นต่างๆทั้งสารส้มปูนแดงอะไรพวกนี้ครับก็จะได้สีตามนี้เลย
อืมและนี่ก็เป็นความรู้เพียง 10% เท่านั้นนะคะแต่ได้รับแบบอัดแน่นมากๆเลยวันนี้ต้องขอบคุณพี่พาร์ทมากๆนะคะที่ให้ความรู้ของเราในวันนี้
ครับผม ครับผม
EP ต่อไปรบกวนพาไปชมป่าหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับยินดีเลยครับผมได้เลย
นี่นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวยไปไหนกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ